สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 10 พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้เลยนะพี่ๆนะ ไปเริ่มกันองค์ที่ 1นะครับ องค์ที่ 1ก็จะเป็น พระรอดนะพี่ๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆ300 บาท พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆไปต่อกันองค์ที่ 2นะครับ นี่ จะเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้ก็ องค์ที่ 2อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่ 3นะครับ องค์ที่ 3จะเป็น พระกุสีเทพนะพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะ นี่นะพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆ นี่300 บาทนะพี่ๆนะพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะ ซื้อ2องค์อยู่ในราคาที่500นะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านใดสนใจ ก็โทรมาหาผมได้เลยนะ 0925032848 นะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะองค์ที่ 3อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะนี่ ไปต่อกับองค์ที่ 4นะครับ องค์ที่ 4จะเป็นหลวงปู่เผือกนะพี่ๆนะนี่นะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมไปส่องให้ดูนะพี่ๆนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทนะ นี่นะพี่ๆนะ นี่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่ 4นะพี่ๆนะไปต่อกันองค์ที่ 5นะครับ องค์ที่ 5จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะนี่แบบนี้เลยนะ หลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะครับ300 บาท นี่นะพี่ๆนะนี่300 บาทนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่ 6นะครับ นี่นะพี่ๆนะจะเป็นหลวงพ่อจงนะพี่ๆหลวงพ่อจงแบบนี้เลยนะ300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่ 6อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่ 6อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ สนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท นี่นะพี่ๆนะองค์นี้นะองค์ที่ 6อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่ 7นะครับ องค์ที่7จะเป็นพระกุเนื้อชินนะพี่ๆนะ นี่ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะพี่ๆนะ นี่พระกุเนื้อชินนะพี่ๆนะพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะ นี่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะองค์ที่7นะพี่ๆนี่นะแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ อันนี้องค์ที่7อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่8นะครับ องค์ที่8จะเป็นพระพุทธชินราชสองหน้านะพี่ๆนะ นี่ดูใกล้ๆแบบนี้ชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะองค์ที่8นะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่9นะครับ จะเป็นพระร่วง เนื้อชินนะพี่ๆนะนี่300 บาทนะพี่ๆนะองค์ที่9นะจะเป็นพระร่วง เนื้อชินนะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะ 0925032848 นะพี่ๆนะหรือแอดไลน์มาหาผมได้ที่ 0925032848 9 นะพี่ๆนะนี่นะแบบนี้นะพี่ๆนะดู พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะองค์ที่9นี่นะพี่ๆนะ ต่อกันองค์ที่10นะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท300 บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะซื้อ2องค์อยู่ในราคาที่500 บาทนะพี่ๆนะ500 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะหรือว่าจะสะดวกโอนก็ได้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์ที่10นะพี่300 บาทนะพี่ๆครับ ไปต่อกันองค์ที่11นี่จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆพี่ท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท300 บาทนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะพี่ๆ องค์ที่ 11 นะ ไปต่อกับองค์ที่ 12 นะครับ องค์ที่ 12 จะเป็นสมเด็จพระเกศไชโยนะครับพี่ๆนะ หกชั้นนะพี่ๆ พี่ๆดูใกล้ๆนะนี่ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่ 300 บาทนะพี่ๆนะ ซื้อสององค์อยู่ในราคาที่ 500 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่ 300 บาทนะ นี่นะพี่ๆดูใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆ นี่นะครับ 300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่ 12 นะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่ 13 นะพี่ๆนะ ที่ 13 นี่จะเป็นเขี้ยวหมูนะพี่ๆนะ เขี้ยวหมู นี่เขี้ยวหมูนะพี่ๆนะ 300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ 300 บาทนะ เขี้ยวหมู ใครชอบเขี้ยวหมูแบบนี้นะพี่ๆนะ 300 บาทนะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะ นี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะ 300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะพี่ๆดู 300 บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ องค์ที่ 13 นะ ไปต่อกันองค์ที่ 14 นะพี่ๆ 14 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่ 300 บาทนะครับ 300 บาท นี่นะพี่ๆนะดู พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่ 300 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ 300 บาทนะพี่ๆนะ 300 บาท องค์ที่ 14 นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ ไปต่อกันองค์สุดท้ายนะพี่ๆ องค์ที่ 15 นะครับ องค์ที่ 15 นี่จะเป็นอะไรนะ สีวลีหลวงพ่อกวยใช่ไหมพี่ <laughs> สีวลีหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ นี่นะ แบบนี้นะพี่ๆนะ 300 บาทนะพี่ๆนะ 300 บาทนะครับ 300 บาท พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่ 300 บาทนะพี่ๆนะ นี่นะ แบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์สุดท้ายอยู่ที่ 300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่ องค์สุดท้าย 300 บาทนะพี่ๆนะ สำหรับ EP 10 วันนี้ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาด EP ต่อไปนะพี่ๆนะ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง ขอลาไป ณ ที่นี้นะพี่ๆนะ สวัสดีครับ